เอาแค่กระสุนกับ MPX มันไม่ drop เหรอ ที่จริงมันต้อง drop MPX อยู่แล้วนะ นี่ไง อ๋อไอตัวที่ drop จะเป็นตัวที่มีสายโยงบ่าแบบนี้เว้ยทุกคน ก็น่าเก็บ อุ้ยอะไรอะอุ้ยของทอง ได้เจอกัน อันนี้คืออะไรอะพลุเหรอ เดี๋ยวก่อนนะครับแป๊บนึงนะ ผมเก็บไว้ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่ตอนเก็บอยู่โดนยิงตายด้วย สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่สงสัยแบบเอ้ยปืนดีๆหายยังไงแบบ M14 ที่ผมใช้ในคลิปที่แล้วในNot Treat ใช่ปะก็คือได้จากนี่แหละครับกิจกรรมยุทโธปกรณ์ฟรีรายสัปดาห์นะครับโดยมันจะแจกทุกวันจันทร์นะให้เรามา login นะครับอันนี้ผมไม่ได้บอกไป2อาทิตย์แล้วอ่ะอย่างอาทิตย์ที่แล้วผมก็ได้ปืนฟอร์มาแต่ยังไม่ได้ใช้อาทิตย์นี้นี่เราจะได้เป็น AKN 74นะครับโดยให้ทุกคนเนี่ยกด login เข้ามาในเกมเนี่ยช่วงวันจันทร์นะครับย้ำว่าทุกวันจันทร์นะแต่ถ้าใครเล่นทุกวันก็ได้อยู่แล้วนะครับนะเดี๋ยวเราเอาไปเล่นกันนะครับปืนฟอร์กับ AK 74N จำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ไปรับกันฟรีๆทุกวันจันทร์ได้เลยนะเดี๋ยวเราไปลุยอีเวนต์ใหม่กันอีเวนต์สายตรวจนะครับโดยสายตรวจเนี่ยจะอยู่บนช่องเขาแล้วก็ North Ridge นะมีเข็มกลัดอะไรเนี่ยตรวจสอบมีโอกาสที่สายตรวจมีโอกาสพกเข็มกลัดอ๋ออันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่นะ 50,000 ป่ะไอ้ถ้วยทองอันนี้นะครับก็คือจะมีโอกาสที่สายตรวจมันจะพกไอ้ของ2อย่างนี้มาแล้วเราก็ไปฆ่ามันแล้วก็เอามาใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันช่องเขาแล้วก็ North Bridge นะโดยทั้ง2แผนที่สามารถเล่นได้ทั้งธรรมดาแล้วก็ปิดกั้นนะครับไม่เหมือนอีเวนท์ที่แล้วอีเวนท์ที่แล้วเนี่ยเล่นได้แค่ธรรมดาปิดกั้นเล่นไม่ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลือก ดูกันดีกว่าทุกคนว่าจะเจอหรือเปล่านะครับรอบนี้ผมเอาปืนฟอร์ที่ได้ฟรีมาจากกิจกรรม ยุทโธปกรณ์ฟรีรายสัปดาห์นะ ก็เกมเขาก็แจกแหละหลายคนก็สงสัยว่าผมเนี่ยไปเอาปืนมาจากไหนไม่เห็นค่อยเล่นเลย ก็เนี่ยแหละครับเกมมันแจกบ้างอะไรบ้าง level up เนี่ยผมได้มาหลายอันผมก็ดองๆไว้ผมไม่ค่อยได้เล่นเยอะนั่นเองนะ ช่วงหลังๆก็เอาปืนฟรีมาใช้นะครับ ตรงนี้นี่ระวังให้ดีนะขวามือมันจะมีคนเกิดนะครับเฮ้ย อันนี้บอทดูว่าอะไรวะ สายตรวจวะทุกคนเนี่ย เฮ้ยมันวิ่งแล้วอันนี้ไม่น่าจะใช่คนไหมคนไม่น่าจะเดินมาถึงตรงนี้เร็วนะมันเหมือนมันมีเกาะมีหมวกว่ะสายตรวจแน่เลยอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะยังไม่เคยเจอนะครับอันนี้เป็นเกมแรกเลยนะเนี่ย ไม่มันถึงจัง เกาะสี่ปะเนี่ยเอื้อโดนหน้าครับตาย เฮ้ยมันเกาะสี่หรือเปล่าวะขนาดผมใส่กระสุนสี่มาเลยนะกะว่าแบบเผื่อสายตรวจมันโหดไหนดูซิมีอะไรเปล่า ศพยิงไปตรงไหนเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะทุกคน <laughs> อุ้ยนี่ไง อะไรอ่ะ AK ใส่หมวกอุ้ยหมวกสี่ อันนี้มันหมวกคนหูหนวกที่เราใส่เมื่อคลิปนู้นนะครับโอ้โหเป็นหมวกกระโหลงโป้งใส่แล้วแบบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยศัตรูวิ่งเข้ามาเอาลูกซองตั้มโอ้โหดูมันให้ดิ AK เอ้ยเจอแล้วทุกคนเข็มกัดนี่ไงเก็บไว้ก่อน น่าจะหมื่นเนาะ 15,000อ๋อแสดงว่าไอ้ถ้วย 50,000 ผมจำได้ละโอ้โหกระสุนให้จ่อ3นะได้อยู่นะครับจ่อ3เม็ดละประมาณ100กว่าบาท140 150อ่ะมีเสียงปืน ก็ช่องหนึ่งมัน60นัดก็คุ้มอยู่นะครับผมแนะนำว่าถอดกระสุน เอาไปขายดีกว่านะครับเพราะ magazine แม็กละ500-600เองแม็ก AK 74อ่ะ โอเคเราเก็บมา60นัด60นัดนี่ก็หมื่นเกือบหมื่นเหมือนกันนะ ถึงปะ60นัด 7-8 พันอ่ะ อีก2ศพอยู่ไหน โอ้โห เฮ้ยอันนี้ดีอ่ะก่อสีอันนี้ดีครับแล้วมันให้หมวกอันนี้ด้วยหมวกอันนี้มันช่วยนี่ได้นะครับช่วยฟังเสียงได้ดีนะหมวกอันนี้อันนี้เบิกใครไม่ทราบนะครับแต่ละหมวกมันจะไม่เหมือนกันบางหมวกมันจะเป็นหูอื้อแต่ถ้าหมวกเนี้ยมันจะเป็นแบบช่วยฟังเสียงด้วยถ้าด่านธรรมดาให้เจาะ3อย่าบอกนะ ว่าถ้าเล่นปิดกั้นอ่ะ มันจะ drop เจาะ4ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวก่อนนะอีกคนนึงไปไหนแล้ววะ ผมยิงตรงไหนเนี่ยเกมนี้คือแบบหญ้ามันไม่โผล่ ชอบมาโผล่ตอนอยู่ใกล้ๆโอ้นี่ไง คนนี้ทำไมเหมือนใส่ก่อ3เลยโอ้โหอุ้ย MPX เอามาครับ เอามาไว้หน่อยระยะประชิด ไว้เดี๋ยวผมเอาไปเล่นก่อนดีกว่านะกระเป๋ายังไม่เต็ม อุ้ยแต่ว่ามันไม่เห็นเจอถ้วยเลยอะทุกคน มันจะเจอไหมเนี่ยวันนี้ถ้วยหนักมากบอกเลยจริงๆก็ไม่น่าเก็บเท่าไหร่อะมันหนักเทียบกับเก็บกระสุนนะน่าจะคุ้มกว่านะครับเก็บกระสุนหรือว่า พวกของทองอะไรอย่างเงี้ย ยกเว้นหูฟัง 17,000 หรือว่าหมวก4อาจจะเก็บได้นะครับมันไม่ค่อยหนักมากเท่าไหร่ นี่คนเลยป่ะเนี่ย โอ้โหเล็งยากมากสโคปนี้ ก็ไกลอยู่เหมือนกันนะจริงๆจะยิงยากก็ไม่แปลก มันเงียบๆจังเลยอ่ะ ทำไมมันเหมือนแบบ ไม่มีใครยิงบอสเลยเหรออุ้ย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  ระเบิดเลยครับเอาแล้วมีคนยิงบอส อุ้ยนะแตกครับนัดเดียว ไม่รู้ว่าเป็นบอสโยนหรือว่าอะไรแต่แน่ๆคือคนยิงกับบอสเนี่ยระเบิด <laughs> ระเบิดรัวๆเลยเฮ้ยผมต้องแจมทุกคน ภารกิจของเราคือการยิงทุกอย่างที่ขวางทางเราไม่ส่งไม่ save อะไรทั้งนั้น เงียบจังวะเฮ้ยมันดักปะเนี่ยเฮ้ยข้างบนข้างบนสัญลักษณ์ขึ้นสัญลักษณ์ขึ้นผมว่ามันดักบันไดว่ะ ไอห้องนี้มันโยนไม่ถึงปะ ไม่น่าจะถึงนะ เนี่ยมันดักบันไดนะเว้ยทุกคนผมว่า เฮ้ยมีคนวิ่งไปฝั่งนู้นเห็นเสียงปะเห็นสัญลักษณ์เสียงปะ มันดักผมปะ เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละเสียงอะ ไม่มันนิ่งจังวะอุ้ย ยิงไม่โดนอะไรวะ เอาระเบิดไป เอาไฟไปด้วย เอ้าเฮ้ยไฟติดอ้า มันดักผมอยู่ซ้ายมือเดี๋ยวทำไมไฟ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอดูหน่อยทำไมไฟมัน เฮ้ยทำไมไฟมันลงพื้นอะทุกคนผมโยนไปข้างหน้าระเบิดมันก็โยนได้เดี๋ยวดูนะ มีการยิงปะทะกันครับแต่เรายิงไม่โดนเฮ้ยผมยิงไม่แม่นเลยว่ะเกมเนี้ย เนี่ยเราโยนระเบิดก็ดีอยู่แต่ทำไมระเบิดมันเนี่ย โอ้ยยังไงก็ไม่รอดครับแต่งงว่าทำไม ไฟมันถึง ลงพื้นวะผมไปโยนท่าไหนวะเนี่ยงงนะเนี่ย เอาละครับทุกคนถึง QAK74N ที่เดิมนี่ตรงนี้ใช่ไหม แต่เราเกิดคนละฝั่งครับเอาละตรงนี้น่าจะมีคนซุ่มยิงได้อยู่นะเฮ้ยทางเดินมันเชื่อมกันว่ะทุกคน เอาจริงผมไม่ค่อยได้เกิดตรงนี้เลยนะไอ้ตรงดาวเทียม คนปะน่ะวิ มันต้องคนแล้วนะ ไม่น่าจะเป็นสายตรวจนะมาคนเดียว
Nope. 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 No. No. Nope. No. No. Nope. Nope.
เจ็บ
Nope. Nope.
เด้ง <laughs> กว่าจะตาย อุ้ยอุ้ยแค่จะส่องดูว่าใช่คนหรือเปล่าโอ้โห เอ้ยเดี๋ยวเพราะว่ามันคนแหละมันไม่ใช่สายตัวหรอก มันยิงไกลจังวะ เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยคือจะส่องดูเฉยๆโอ้ โอ้แค่จะส่องดูว่าเพื่อนเขาหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ ทำไม AK74 เรามันกระหลงโป้งจังวะคือผมบอกก่อนผมไม่ได้เอากระสุนมาเพิ่มนะทุกคนตอนเนี้ย <laughs> ผมไม่ได้เอากระสุนมาเพิ่มนะเหลือครึ่งเดียวละ โอ้โหเจาะ3ครับ ยิงไม่ตายครับอุ้ย โอ้ตกใจ เสียงอะไรข้างหน้าเฮ้ยเจอคน
Nope. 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 Nope.
มันโดนหรือไม่โดนวะ
Nope.
เอ้ยไม่โดนเลยเหรอ อุ้ยโดนครับเหมือนโดนหลังคอเขาอะเหมือนโดนหลังเขาอะ กระสุนผมจะหมดละไอ้บ้าเอ้ย แล้วผมไม่ได้เอากระสุนมาเพิ่มด้วยผมกะเล่นตัวฟรีไง เฮ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่ ชิบหายแล้วกระสุนผมเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย แป๊บนึงนะทุกคนเราต้องเก็บศพนั้นว่ะโอ้โหกระสุนว่างเปล่า เกือบว่างเปล่าครับเหลือไม่กี่นัด ไอ้นี่มันต้องคนแล้วล่ะนะ เนี่ยตัวเปล่าเฮ้ยมันโดนลูดไปวะเนี่ย <laughs> ผมไม่เห็นได้ไงวะคือมันอยู่ข้างหน้าเลยไอตอนโดนยิงอะผมเห็นแล้วแต่ไอตอนแรกทำไมผมไม่เห็นเลื้อยเป็นงูมาเก็บศพดูผมไม่เห็นเพราะว่าผมมัวแต่มองศพนะครับ ผมมัวแต่พูดไง โอ้โหแล้วดู ของฟรีครับอันนี้มาเอาเกาะที่ติดยุทธภัณฑ์ไปเล่นนะครับทุกคนเพราะว่าถ้ารอดออกมาเราจะได้ปลดล็อกเอาไว้ขายได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ผมจะชอบใช้ตลอดคือหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมมีของมีอะไรไหมก็มีแต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เรียกว่าเป็นสายแบบสายเล่นไม่เยอะเล่นไม่เยอะเน้นเทรดของมาขายจากในตลาดนะครับแล้วก็ เน้นแบบซื้อของถูกขายของแพงอะไรแบบนี้ประมาณนั้นนะครับคือออกแนวพ่อค้ามากกว่านะเพราะฉะนั้นรอบนี้เราก็จะเหมือนเดิมครับเล่นของฟรีที่กิจกรรมแจกนั่นแหละโอ้ย scope 2ผมเก็บไว้ดีกว่าไหมเนี่ย scope 2นี่มันแพงอยู่นะเดี๋ยวเราเก็บไว้ใส่พวก M4 S4 อะไรพวกนี้ดีกว่านะครับ เอาแค่ red dot พอละ ปืนกระโหลงโป้ง <laughs> มันย้อยอะผมไม่ค่อยได้ใช้นะเดี๋ยวเราอาจจะไปเอา MPX จากบอสดีกว่าจากสายตรวจดีกว่าแล้วเราขายแยกส่วน MP5 ขายดีกว่านะครับถ้ารอดนะผมมีเจาะเนื้อหลายอันนะคือผมไม่ค่อยอยากใช้หรอกแต่ผมเก็บมาจากคนอื่นอะ เนี่ยมีแม็กอยู่หนึ่งอันโอเคแม็ก50 2อันน่าจะพอ เพราะว่ายังไงปืนนี้มันเน้นระยะประชิดอยู่แล้วนะครับไม่ได้เอาไปยิงคนไกลๆแน่ๆนะมันค่อนข้างย้อย กระสุนนี้เป็นเจาะเนื้อจริงๆนะอันนี้เผื่อหลายคนสงสัยผมเองก็จำไม่ได้แต่เป็นเจาะเนื้อคือเราต้องเน้นยิงขานะครับซึ่ง ผมเป็นคนที่ชอบลืมอ่ะเวลาใช้เจาะเนื้อผมไม่ค่อยใช้นะผมเป็นคนชอบใช้เจาะเกราะเพราะว่าผมจะชอบยิงตัวกับหัวมากกว่าผมไม่ค่อยเน้นยิงขา นะอันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับแต่ถ้ายิงขาเนี่ยแป๊บเดียวตายนะบอกเลย ไปมาที่เดิมเลยเกมที่แล้วปะเนี่ย <laughs> ทุกคนเกมที่แล้ว เฮ้ยเจอแล้วครับ แล้วขวามือเราใครยิงอะไร เจอสายตรวจแล้วทุกคนที่เดิมเลยแสดงว่ามันเกิดที่เดิมนะเนี่ย สายตรวจเอ้า อุ้ยมันมีคนยิงแสดงว่ามีคนครับ มีคนมายิงสายตรวจเป็นเกมที่แล้วเลย โอ้โหแต่มันไกลไปว่ะปืนเราไม่น่าจะยิงถึงไหม โอ้รู้งี้เอา M14 มาดีกว่าวะใช่ป่ะ M14 มายิงนี่สบายนะ ตรงนี้ก็ มันก็มีคนเหมือนกันนี่หว่าถ้ามันยิงกันอ่ะ คือบอท NPC อะไรพวกนี้ไม่ยิงกันเองนะครับมันต้องมีคนแน่ๆนะอย่างเงี้ย เนี่ย แต่ผมก็ไม่อยากยิงนะเดี๋ยวเราไปยิงใกล้ๆดีกว่าทุกคนระยะปืนของเรามาระยะใกล้นะไม่ใช่ปืนที่ยิงไกลหรือว่าระยะกลางอะไรขนาดนั้นนะ มันยิงไปเสร็จแล้วอ๋อมันเงียบอ่ะ อุ้ยนอนเก็บอยู่เลย ขอเก็บหน่อยเอ้า กระสุนโคตรย้อยเลยทุกคน ตายเลยครับคนนี้ กำลังนอนเก็บศพ อันนี้มันก็ มีคนไม่ใช่หรอโอ้โหกระสุนอย่างย้อย <laughs> ไอ้บ้าไม่เอาแล้วไม่ใช้แล้วดีกว่าว่ะปืนนี้ฝั่งซ้ายตายแล้วครับแต่ฝั่งขวาเสียงหายไปแล้วไม่รู้ว่ามันคนมันยิงหรืออะไรนะหนีก่อน เสียงอะไรวะเหมือนมีเสียงคนมา คนหรือบอท ไปเดี๋ยวเราไปดูศพกันดีกว่านะทุกคนคือมีคนเกิดที่เดียวกับเราตอนเกมนู้นนะครับแล้วก็ เนี่ยตำแหน่งเดิมเลยนะสำหรับสายตรวจนะครับอันนี้คือ ไม่ใช่เทคนิคเลยนะทุกคนเนี่ย นี่คือมันเกิดตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่แบบจะฟาร์มใช่ปะ ผมแนะนำว่าลองวิ่งมาดูตรงนี้ก่อนเลยนะสายตรวจน่าจะอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าเราเจอ3รอบก็เจอตรงนี้แหละศพเนี่ยเหมือนเดิมเลยวิธีดูนะครับอุ้ยจ่อ3เกราะ3พูดผิดจ่อ3เฉย AK มันให้แต่ AK 74ว่ะ คือมันให้อยู่แค่2ปืนนี้เหรองั้นเราเอากระสุนไปแล้วกันนะครับไม่เป็นไร เกาะผมคงไม่เก็บนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ใช่เกาะดีอะไรขนาดนั้นนะถ้าไม่ใช่เกาะ4หมวก4ก็ไม่จำเป็นต้องเก็บนะเอาแค่กระสุนกับ MPX มันไม่ drop เหรอ ที่จริงมันต้อง drop MPX อยู่แล้วนะนี่ไง อ๋อไอตัวที่ drop จะเป็นตัวที่มีสายโยงบ่าแบบนี้เว้ยทุกคน ก็น่าเก็บอุ้ยอะไรอะอุ้ยของทอง ได้เจอกันอันนี้คืออะไรอะพลุเหรอ
Nope.
เดี๋ยวก่อนนะครับแป๊บนึงนะผมเก็บไว้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่ตอนเก็บอยู่โดนยิงตายด้วย 50,000 นะครับของทองอันนี้หูฟังอันนี้ดีมากรีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บเดี๋ยวเรารีบเก็บแล้วค่อยไปลื้อนะแป๊บนึง นี่ไงบอสหรือเปล่าวะเฮ้ยไอคนที่เก็บเกาะสี่ เนี่ยคนจริงๆเห็นไหมครับบอกแล้วโอ้เอาโมซินมาเขา ฉลาดว่ะผมก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะว่า เอาแค่ปืนกากๆมาแล้วก็เกาะไม่ต้องเอามาก็ได้มายิงสายตรวจใช่ไหม มายิงสายตรวจเอาก็ได้นะครับแบบนี้เนี่ยมันก็ใส่เกาะ3หมวก2หมวก3อะไรอุ้ยมันคนนี่ ทำไมมี dog tag วะ หรือว่าเพื่อนเขาหรือเปล่า AKS เนี่ย นี่มันปืนแบบ มันปืนของสายตรวจไม่ใช่หรอทำไมไอตัวนี้มันแต่งเต็มวะ เป็น AKS แบบแต่งเต็มนะครับไม่เคยเห็นเหมือนกันหรือว่าเขาเอาตัวเปล่ามาแล้วโดนสายตรวจยิงตายไม่แน่เหมือนกันนะทุกคนอ๋อมันไม่ใช่พลุทุกคนมันเป็นยาฉีดครับ สุ่มปลอดภัยมีกล่อมประสาท แล้วก็ยากระตุ้นอ๋อมันเป็นเหมือน endurance บวกยาแก้ปวด แต่มันมีโอกาสเกิดปานกลางนะ สายตรวจเหรอทำไมมันเสียงครัว โอ้ยถึกจัง สายตรวจหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจทุกคนเดี๋ยวก่อน <laughs> น่าจะสายตรวจนะ มาเช่าหมีอะไรอะไอบอทพวกนี้มันน่าจะโดนสายตรวจยิงมั้งผมว่าสายตรวจน่าจะยิงทุกอย่างแจกันอันเดียว 50,000 นี้ก็คุ้มแล้วนะครับได้ค่ากระสุนละเดี๋ยวเรามาลองฉีดกันดูดีกว่าทุกคนสำหรับมันชื่ออะไรไม่รู้เนี่ยยาฉีดสุ่มอะ กดใช้แล้วนะครับนี่ดูกันจะได้ผลเป็นกี่นาทีหรืออะไรยังไง
Nope.
เอ้า ไม่เห็นมันขึ้นอะไรเลย เอ้า หายไปแล้วทุกคน อะไรอะ เนี่ย มันไม่ขึ้นอะไรเลยไม่เห็นสัญลักษณ์ขึ้นเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูผมกินยาแก้ปวดนะ ผมกินยาแก้ปวดมันจะขึ้น กระตุ้นนะครับกระตุ้นเป็นรูปหัวเนี่ย เอ้าสรุปคือมันไม่เกิดผลด้วยเว้ย50-50 สายตรวจไปเนี่ย อ้าวสรุปสายตรวจมี2ชุดว่ะทุกคนนี่อันนี้ก็สายตรวจเหมือนกัน MPX โอ้โหได้ MPX อีกกระบอกเฮ้ยคุ้มอยู่เอ้าได้มาอีกแล้วอุ้ย ได้ของทองอีกแล้วทุกคน <laughs> ได้ อะไรวะแจกันหรืออะไรวะเขาเรียกอะไรวะถ้วยได้ถ้วยแก้วได้แก้วมา2อันแล้วแก้วทอง แล้วได้ไอ้ที่ฉีดมาอีกแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ในระหว่างจัดนี้เราจะตายไปเนี่ยฮะโดนยิงแน่เลยเนี่ย MPX คือมันก็น่าจะราคาแพงกว่า MP5 ป่ะเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ตอนที่เราเจอคนดีกว่านะครับถ้าฉีดเล่นๆเลยผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะมันอันละตั้ง 8,000 นะครับผมว่าเราเก็บไว้ขายดีกว่า เก็บไว้ขายหรือไม่ก็เก็บไว้ใช้รอบหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาใช้ถ้าเรารอดนะเอามา ABX ไม่น่าจะมีอะไรละไม่น่าจะได้ใช้ละไม่น่าจะมีคนละเดี๋ยวเราออกเลยดีกว่านะครับ ผมจะเก็บไว้ใช้รอบหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวเราออกแล้วได้มาโอเคอยู่ใครวิ่งมาวะ ตัวแฝงปะเนี่ย หรือว่าคน เฮ้ย มันไม่ใส่บวกโอ้โห กี่คนวะเนี่ย เฮ้ยโดนระเบิดผมปะเนี่ยโอ้วิ่งไปนู่นแล้วครับ ใช่หรือเปล่าวะ โอ้โหเมื่อกี้ ยิงพลาดว่ะทุกคน ไอ้บ้าเอ้ยเมื่อกี้เห็นไหมผมไม่ได้ยิงขาเขาเลยครับเนี่ยผมไม่ใช้แล้วนะกระสุนเจาะเนื้อไปดีกว่าวะ <laughs> ไม่อยากตายตอนนี้เสียดาย MPX เว้ยเฮ้ยนี่ไงเห็นไหม ไกลๆยิง ไม่โดนหรอกน่าจะเป็นสไนผมว่าอาจจะเป็นตัวแฝงก็ได้นะโอ้โหไม่อยากตายเพราะตัวแฝงเท่าไหร่นะเสียดายของครับไม่ใช่อะไรหรอก แล้วรอบนี้เราเอาเซต4มาไงมันก็เลยแบบไม่ค่อยคุ้มไงโอ้ยป้าเอ้ย นึกว่าจะไม่มีแล้วนะครับ17นาที อาจจะเป็นตัวแฝงนะผมเดาเดี๋ยวต้องไปดูของก่อน ไม่มีว่ะไปไหนแล้ววะ ผมเดินอ้อมมาตั้งไกลครับแต่ไม่รู้ว่าเขาไปไหนแล้วน่าจะเก็บศพเพื่อนไปแล้วหรือเปล่า เนี่ยเขายิงจากผมตรงนี้แหละ ไอตัวที่ยิงสไนใส่เราอะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราออกแล้วนะครับพอแล้วผมไม่ต่อแล้วนะครับกลัวโดนตัวแฝงดักอะไรอย่างนี้ได้อยู่อาจจะไม่ได้รวยอะไรมากแต่ก็คุ้มอย่างน้อยก็ได้เจออีเวนต์อะนะคนที่สงสัยว่ามันมีผลยังไงเนี่ยครับแบบนี้เลยก็คือมันจะเหมือนเรากินยาแก้ปวดนะครับทำให้เราแบบ ไม่เจ็บใช่ไหมแล้วก็เหมือนกินยา endurance อะยาฉีดที่ทำให้เราวิ่งได้นานขึ้นอะ ไอหลอดสีเขียวซ้ายมืออะนั่นแหละ คุณสมบัติหลักของเขากล่อมประสาทผมเพิ่งมาสังเกตเห็น600วินาทีนะครับหรือว่า10นาทีเลยนะทุกคนคือนานมากแต่ว่ามันจะสุ่มเกิดนะครับโอกาสเกิดคือปานกลางซึ่งไอ้ปานกลางนี่ผมไม่รู้มันกี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราฉีดเมื่อกี้ไม่เกิดผลอะไรเลยคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวเราไปเล่นปิดกั้นแล้วเอาไอ้ตัวนี้แหละไปฉีดถ้าเกิดฉีดตอนเจอคนผมว่ายังไงก็คุ้ม10นาทีนี้เล่นได้ทั้งเกมเลยนะก็โอเคอยู่นะสำหรับอีเวนต์นี้สายฟรีไม่ต้องลงของเยอะก็ไปล่า ได้เหมือนกันนะใช่ไหมคือคนที่แบบว่าเล่นเล่นตัวเปล่าอ่ะไปยิงพวกสายตรวจแล้วก็เอาของก็ได้นะครับผมว่ายังไงก็คุ้มโอเคครับทุกคนอีกจุดหนึ่งที่หลายคนมีปัญหานะครับก็คือในส่วนของการเชื่อมโยงเมลคือหลายคนมีปัญหาแบบว่าเอ้ยล็อกอิน Facebook เงี้ยไม่ได้มีปัญหาบ้างอะไรบ้างหรืออาจจะกลัวว่าเวลาล็อกอินเชื่อมโยงบัญชีด้วยวิธีอื่นเนี่ยอาจจะโดนแบบอย่างเช่น Facebook เงี้ยเราโดนแบนเงี้ยเฟซโดนแบนเราก็เข้าเกมไม่ได้เลยนะครับผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาเชื่อมเมลนะครับกับทาง Level Infinite นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าทาง LI เนี่ยเขาจะมีการ นี่ยืนยันหรือว่าผูกบัญชีกับเมลของเรานะครับแล้วเรายังได้รางวัลด้วยนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ดีกว่าไม่ได้เลยเนี่ยเราก็ทำการกด เข้าไปนะครับแล้วก็เลือกมุมขวาผูก LI Pass นั่นเองแล้วก็พิมพ์อีเมลของเราจริงๆก็เมลที่เราใช้ประจำจะดีที่สุดนะจะได้ไม่ลืมนะครับอันนี้สำคัญมากจากนั้นพอเราพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดส่งรหัส OTP ได้เลยนะครับเอาเมลที่เราแนะนำให้เอาเมลที่เราใช้ประจำแล้วเราจำรหัสได้นะไม่ใช่ไปเอาเมลแบบเมลผีเมลปลอมอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะครับแล้วก็กดส่งรหัส OTP ไปก็จะไปอยู่ที่อีเมลแล้วก็จะส่งไปที่อีเมลที่เราใช้นะครับซึ่ง OTP ใช้งานได้ภายใน15นาทีนะครับ2 4 OTP แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวผมกด พอผูกเสร็จก็จะมีการให้กดยอมรับข้อตกลงนะครับแค่นี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วเราก็กดยืนยันพอกดเสร็จปุ๊บเราก็จะได้รางวัลขึ้นมาตรงนี้นะครับยินดีด้วยได้รางวัลแล้วจากการที่คุณผูก Level Infinite Path ไปรับรางวัลที่อีเมลในเกมกันเถอะอีเมลในเกมนะครับไม่ใช่อีเมลในที่เราลงทะเบียนนะโคลันเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อนะครับเอ้าของผมมันมีการขึ้นว่าผูก Facebook กับ Apple ID อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ผูกเรียบร้อยแล้วนั่นเองเราก็มาที่เมลของรางวัลนะครับก็จะขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมได้รับโคเอน 50,000 ฟรีๆโอ้โหรวยแล้วรวยอีกก็กดรับไปนะครับทุกคน แล้วก็ ตรงนี้ก็จะได้รับของรางวัลอีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็น Standard Weapon Box อันนี้ก็จะเป็นกล่องเพิ่ม นะครับ จะเรียกว่าอะไรนะมันเป็นกล่องเพิ่มขนาดคลังแล้วกันซึ่งจริงๆผมมีแล้ว จริงๆอ่ะคนที่ทำตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะจะได้กล่องนี้มาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยเราสามารถกดตรงนี้แล้วก็มาเพิ่มได้ทีหลังนะครับเป็นยังไงหน้าตาสมมุติว่าเราเพิ่มไปใช่ไหมครับนี่ผมได้มาใช่ไหมกดเปิดใช้ ปึ้งแต่ว่าอันนี้ผมมีแล้วเราก็กดแทนที่ได้นะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ก็สามารถแทนที่กล่องเดิมซึ่งจริงๆผมมีแล้วนะผมก็คงไม่ได้ใส่นะครับเวลาใส่ก็แค่กดเปิดใช้นะทุกคนแล้วก็มันจะเอาเข้ามาเป็นคลังเพิ่มให้เราแบบนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่แบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นคลังแบบนี้เหมือนที่ผมโชว์ให้คุณดูคลิปที่แล้วเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยมันก็จะมีกล่องนู่นนี่นั่นกล่องอาวุธกล่องอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับก็ ทำให้มันช่วยเพิ่ม พื้นที่ในการเก็บของให้กับตัวละครเรานั่นเองนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ก็อย่างที่บอกว่าแนะนำให้ทำนะครับเพราะมาได้ของรางวัลแล้วก็ได้โคเอนถึงมันจะแค่ 50,000 ก็เถอะแต่เชื่อผมว่าคนที่เพิ่งเริ่มเล่นอ่ะยังไงก็เยอะนะ 50,000 เนี่ย <laughs> เอาไปซื้อเซต3ลงฟาร์มได้เลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันสวัสดีครับผม